นะครับ
น้องพี่เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะนารี
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวให้ ท่านผู้ชม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Tsunari นะคะ เรียกว่านารีก็ได้ค่ะ ก็เป็นนักร้องแรปเปอร์นะคะ มาจากโคราชค่ะอี
ครับนารีครับเพลงนี้นารีมีเอ่อส่วนในการแต่งเองหรือว่าใส่ความเป็นตัวเองลงไปในเพลงบ้างไหมหรือว่าเรามีทางอ่าวอร์เนอร์ในการช่วยช่วยเราด้วย
ใช่ค่ะ อืม จริงๆ แล้วเพลงอ่า Parachute นะคะ เพลงโดดร่มนะคะ ก็เป็นอ่าเป็นเพลงที่วีอ่ามีการ control ทุก process ค่ะ ตั้งแต่อ่าเลือก beat แล้วก็เขียนเพลงทำนอง แล้วก็แต่งหน้าทำผมเองใส่สไตล์เองหมดเลยค่ะเอ่อที่ไม่ได้ทำก็แค่อ่าโปรโมทแล้วก็อ่า marketing อันนั้นก็ให้ค่ายเขาทำค่ะ
ครับนารีครับอ่า พูดภาษาอีสานได้ด้วยหรือเปล่าเห็นแบบนารีพูดได้ด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้
เอาเป็นภาษาโคราชแล้วกัน
อ่าได้ได้หมดได้หมด
อีสานแล้วเดี๋ยวเนอเดี๋ยวตกก่อน
ได้หมดเลยได้หมดเลย
โอเคสวัสสวัสดีพี่น้องชาวไทย ฉันชื่อ Tsunari เด้อก็ขอฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็ฝากผลงานเพลงชิ้นใหม่ล่าสุดด้วยเด้อ จ้า
ครับนารีครับได้ได้ข่าวว่าเป็น แฟนของพี่ Tsunari ราชสีมาด้วยที่เป็นไอดอลของเรา
ใช่ค่ะใช่
นะครับถ้าตรงเนี้ยพี่ Tsunari เขาดูอยู่เนี่ย
อืม
เราอยากจะบอกอะไรเขาไหม เชิญเลยครับ
โอ้ยอย่างแรกเลยก็คือแบบว่าขอบคุณมากเลยที่แบบว่าแม่ Tsunari เป็นแม่ Tsunari ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเป็นแบบว่านักร้องที่แบบว่าทรงพลังแล้วก็แบบว่าโอเคมีแบบเรื่องราวต่อสู้มากมายคือแบบว่าขอบคุณมากเพราะว่าพ่อแม่หนูก็เป็นแบบว่าเป็นแฟนคลับ ของแม่ Tsunari ราชสีมาอยู่แล้ว ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของชื่อ Tsunari มาอีกทีนึงใช่ก็แบบว่าขอบคุณมาก
อ๋อครับ
that you exist or else it wouldn't be me ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยว ร้องโชว์สักเพลงได้ไหม
อุ้ยโอเค <laughs> โอเคค่ะเอ่อเพลงแม่ Tsunari เนาะเอ่อโอเคโอเค สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจเทพบาทยาโมได้แค่นี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับนารีครับฝาก ไอ จี ของนารี
ยังไม่ฝากถาม
ให้กับแฟนๆได้
ยังไม่ขอคุยต่อก่อน ว่าแบบว่าเป็นคนที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องมาแต่เด็กเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือตั้งแต่รีเป็นเด็กน้อยมา ต้องสองสามขวบอะค่ะ ก็คือเรารู้เลยว่า journey เราแล้วก็ จุดหมายปลายทางเรา เราอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะเป็นนักร้องตั้งแต่แบบรู้เลยค่ะ แล้วเราก็แบบเหมือนแบบเก็บไว้เงียบ ๆ ไว้คนเดียว จนแบบว่าวันหนึ่งเราแบบ โอเค เราต้องบอกให้พ่อแม่รู้แล้วว่า มันเป็นทางของเรา มันเป็นความฝันของเรา เราไม่อยากเป็นอย่างอื่นอะ เอาเป็นนักร้องดีกว่า
ทำไมอ่ะอยู่ใน
เออ
โตมายังไงทำไมถึง
มันถึงอยากเป็นศิลปิน
ฉันต้องเป็นนักร้องอืม
ทำไมถึงอยาก อืม เพราะว่ารีอาจจะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่ชอบเปิดเพลงพุ่มพวง เปด เอาใหม่ค่ะ พูดผิด คุณแม่ชอบเปิดเพลงพุ่มพวง แล้วก็เปิดเพลงของ Tsunari ราชสีมา แล้วก็เวลารีกลับมาจากโรงเรียน ก็จะมีการแบบว่าเปิดดูช่อง เอ็ม ที วี ช่องแบบว่าเพลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบเราเห็นศิลปินไทย ศิลปินต่างชาติ แล้วเราแบบว่า เฮ้ย มันเท่ว่ะ มัน มัน มันได้อะ แล้วเราก็แบบเราอยากเป็นอย่างงั้นบ้างใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีใครเป็น inspiration ไหม
อ๋อ ถ้าเป็น inspiration คือตั้งแต่เด็ก ๆ เลย คือรีชอบฟัง Mariah Carey ชอบ Destiny's Child เอ่อ แล้วเป็น ถ้าเป็นฝั่งไทยก็ชอบแบบพี่ดา เอ็นโดรฟิน พี่ทาทายัง แบบว่ารุ่นแบบแม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เราเคยไปประกวดไปอะไรไหมตอนเด็กๆในความชอบนี้
เคยประกวดค่ะ เคยประกวดแบบ โอ้ สมัยนั้นแบบว่ามีงานไหนไปหมดเลย งานวัด งานแบบว่าโปงลาง งานเทคโน งานแบบว่าโรงเรียน งานจังหวัด คือไปหมดเลยค่ะ ได้ไม่ได้ก็ไปค่ะ เหมือนเป็นการแบบฝึกซ้อม เป็นการแบบลอง ลองเวที ลองงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างลูกชอบทางนี้แล้วจ้า
อืม ตอนแรกคุณแม่ก็งง เพราะว่าตอนเด็ก ๆ หนูเป็นคนขี้อายคือภายนอกเป็นคนขี้อาย
อืมอืม
แต่ว่าข้างในเป็นคนมั่น แต่ว่าแค่ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไร พอแม่รู้ว่าเราอยากร้องเพลง อยากประกวด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็แบบ เออ ๆ ลองไปบ้าง แต่แบบเขาก็แบบไม่แน่ใจว่า เออ มันจะไปได้ไกลหรือเปล่า ซึ่งตอนแรก ๆ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากค่ะ แต่ว่าอาศัยแบบ อาศัยประสบการณ์ อาศัยการแบบว่าฝึกซ้อม มันก็ค่อย ๆ ดีขึ้น จนแม่บอกว่า "โอเค มึงไปเหอะ มึงไปเหอะ ไปลองเถอะ ไปลอง ไป ๆ ๆ ไป ๆ ๆ"
สุดท้ายพอเราเรียนปีหนึ่งนี่คือเรารู้สึกว่าต้องไปแล้วใช่ไหม
อือฮึ เอ่อ
มีใครแนะนำเราหรือเปล่าว่า
ไม่ค่ะ คือตอนนั้นคือ อืม ตอนแรกเราเข้าเรียนวิทยาลัยดนตรี เราก็มีความตั้งใจว่า เออ เราจะ อืม เอาให้มันจบไปเลย แต่ว่าเหมือนพอเราได้ใช้ชีวิต แล้วคลุกคลีไปกับการเรียนดนตรี การได้อยู่แบบ อยู่กับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นักดนตรีมากขึ้น มันทำ มันทำให้เราแบบว่า เฮ้ย มันเข้มข้นมากขึ้นว่า เออ เรารักในสิ่งนี้จริง ๆ ซึ่งเราคิดว่าแบบ เออ ถ้าเราแบบ ถ้าเรารอเรียนจบ เราก็แบบว่า เออ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ อะไรอย่างงี้ คือแบบ เราแบบว่าเราไปเมืองนอกอะ คือมันไม่รอเรา แต่ว่าถ้าเราจะกลับมาเรียนอะ คือเรายังสามารถกลับมาเรียนได้ ก็เลยแบบพอจบปี หนึ่ง ปุ๊บ เราก็ตัดสินใจไปเลย เพราะว่าถ้าไม่ไปตอนนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะไป
ถามหนึ่งว่าจากจากที่เราเป็นคนโคราชเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำไมเรากล้าหาญที่จะไปอังกฤษ
อืม ทำไมเลือก
อืม
ต่างประเทศ
ที่นี่ล่ะ
ทำไมเลือกที่อังกฤษใช่ไหมคะ เพราะว่า เอ่อ อาจจะเป็นเพราะรีเกิดที่อังกฤษค่ะ แต่ว่ามาโตที่ไทยใช่
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่เคยใช้ชีวิตที่อังกฤษเลย เราก็เลยคิดว่า อืม ลองดูอังกฤษไหมว่ามันจะโอเคหรือเปล่า แล้วด้วยความที่ว่าเราช่วงนั้นเราก็แบบอินกับเพลงอังกฤษ ช่วงนั้นก็เป็นแบบ Sam Smith
อ๋อ
Adele เอ่อ N-Dubz อะไรอย่างเงี้ย คือแล้วตอนช่วงนั้นเราก็อิน เราก็แบบ อืม ลองไป ลองไปแบบว่า เออ ไปคลุกคลี ไปแบบไปลุยสนามไหมว่ามันเป็นยังไง หลังจากนั้นก็ เจ็ด ปีก็ยาว อยู่ยาวเลยค่ะ
มีญาติที่นั่นไหมครับ
อา มีค่ะ แต่เป็นญาติห่าง ๆ เราไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไร ใช่ค่ะ
แล้วตอนไปอยู่ที่นั่นเราเริ่มต้นยังไงในชีวิตอ่ะ
แล้วตอน ใช่ใช่
อา ตอนแรกพอไปถึงปุ๊บ ใช่ไหมคะ ก็คือแบบ จำได้ว่างานแรกที่รีทำ ก็คือเป็นงานแบบว่าเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารไทย ก็คือตามสเต็ป ตาม
อือฮึ
เอ่อ ตามสเต็ปเด็กไทยไปเรียนนอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ แล้วก็ไปทำงานอาหารไทย ทำพาร์ตไทม์ แล้วก็เริ่มมีการ casting แบบว่าเป็นงานร้องเพลง งาน you know ถ่ายแบบ แบบเป็นถ่ายแบบ อืม เล็ก ๆ น้อย ๆ งานถ่าย
ค่ะ
หนังเป็น เอ็กซ์ตร้า อะไรอย่างเงี้ย คือเราลองไปเรื่อย ๆ จนแบบ หก เดือนกว่า ๆ จนได้มาเจอผู้จัดการคนปัจจุบันน่ะค่ะ เหมือนเขาเจอโพรไฟล์เราใน อ่า ในออนไลน์ แล้วเขาก็เหมือน message มาบอกว่า เออ ลองมา audition นะ พอเราไปถึงปุ๊บ เขาบอกว่า เฮ้ย ว่า you have something คุณมีอะไร ก็หลังจากนั้นเราก็ร่วมทำงานกันเป็นเวลา ห้า ปีค่ะ ห้า เกือบ หก ปีค่ะ
แล้วครั้งแรกเราหาหาเส้นทาง
อืมเคยทำ
แนวดนตรีเรายังไงได้ไหม
หาเส้นทางแนวดนตรีของรีใช่ไหมคะ เหมือนด้วยความที่ว่ารีชอบฟัง
อือฮึ
ชอบฟังเพลง อาร์ แอนด์ บี ฟังเพลงฮิปฮอป แล้วเราก็แบบว่า เออ มัน มันสนุก แต่เราก็ฟังเพลงลูกทุ่งบ้าง
ค่ะ
ฟังเพลงแบบว่าพอปบ้าง อืม เหมือนแบบพอเราก็แบบ เราก็ลองร้องเพลงไป เราลองแบบว่าลงยูทูบ เรามีความรู้สึกว่ามันใช่ เราก็เลยเอาดีมาทางนี้เลย
อืม
แต่เมื่อเราเขาทำเพลงออก สู่สากลเนี่ย
อืม
เราคิดว่า คนต่างชาติจะ ยอมรับเราเป็นคนเอเชียไหม
ปัจจุบันยอมรับค่ะ ก็คือ ก็ ก็ต้อง ก็ต้องแบบว่า like you know ขอบคุณประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงแบบว่าประเทศไทยเองที่แบบว่ามีการแบบว่า เออ นำส่งออกศิลปินชาวไทยมากขึ้น แล้วด้วยความที่ว่าตอนนี้เราก็มี Social Media มี TikTok มี Instagram มียูทูบ มันทำให้แบบว่าคนต่างประเทศเห็นถึงวัฒนธรรมเรา เห็นถึงความสามารถของศิลปินไทยมากขึ้น มันก็เลยแบบว่า yeah like it's it's an open world now อืม
แสดงว่าจะจำเป็นต้องใส่กลิ่นอายไทยในทุกเพลงไหมหรือเปล่า
อืม รี อืม รีว่ามันก็ไม่จำเป็นเท่าไรนะคะ แต่ว่าถ้าใส่ไปแล้วมันก็มีความ special ขึ้นมา มันมีความแบบว่า เฮ้ย มันคือเสียงอะไร เสียงดนตรีนั้นน่ะ ใช่ไหม แล้วพอเราบอกว่ามันเป็นดนตรีไทย มันเป็นแบบเป็นเสียงแคน เป็นเสียง เสียงเอ่อปี่
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาแบบว่า โอ้ ว้าว อย่างเพลง อ่า เพลงตั้งแต่เด็กที่รีไปปล่อยไปก็เป็นมี sample เพลง sample เครื่องดนตรีอีสานเข้าไป พอรีก็เปิดเพลงอันนี้ให้แบบว่าชาวต่างชาติฟังเขาแบบว่าเฮ้ยเราเขาชอบ sample นั้นมาก เพราะว่ามันเป็น drill แต่มันเป็น drill ที่แบบมันมีมันมีเอกลักษณ์มันมีความเป็นไทยสูง
เขาเขารู้สึกยังไงบ้าง
เขาชอบค่ะ
ชอบไง
ชอบมากเพราะว่ามันแตกต่าง แล้วมันเห็นถึงว่าเราเอาวัฒนธรรมเขามา แต่ว่าเราเอามาดัดแปลง มันก็ไม่ได้เหมือนว่าเราไปก๊อปเขา แต่ว่าเรา inspire มาจากเขา แล้วเราก็เอามาทำให้มันแบบว่ามัน อืม มันเป็นของเรามาอีกทีหนึ่งใช่
เพลงแนวเพลงส่วนใหญ่ของนาลีนี่จะเป็นแนวช้าๆหมดเลยหรือเปล่าคะ
อา ตอนนี้ก็จะมีปะปนกันไปค่ะ เป็นแบบว่าเร็วสักประมาณเสียส่วนมาก ใช่ แล้วก็มีเพลงช้าตอนนี้ก็มี เพลงเดียวค่ะ เพลงไม่เอาแล้ว ส่วนเพลงล่าสุดก็เป็นเพลงกลางๆ ใช่
จะมีจะมีเพลงไหนที่เราสื่อสารออกมาตัวตัวตนของเราเองไหม
คะ
สื่อสารที่เป็นตัวตนเราเองไหมมีไหม
ทุกเพลงเลยค่ะ ทุกเพลงเลยเป็นมันมาจาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเขียนเอง เรา เราหาไอเดียมาเอง มันก็เลยมาจากชีวิตเราจริง ๆ มันมาจากประสบการณ์ของเราจริง ๆ อะค่ะ ใช่ แล้วก็เหมือนถ่ายทอดว่านี่คือตัวเรา นี่คือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับชีวิตเรามาก่อน แล้วก็เอาไปใส่ในเพลงทุก ๆ เพลงค่ะ
อะไรที่เราทำเรามั่นใจว่าเราจะต่อสู้กับศิลปินต่างชาติได้ด้วย
เอ่อ สำหรับของรีใช่ไหมคะ รีคิดว่า อ่า รีมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะค่ะ คือคนเก่งๆบนโลกเนี้ยมันเยอะ มันเยอะจริงประเทศไทย อังกฤษ อเมริกา คือคนเก่งเยอะมาก แต่ว่ารีคิดว่าสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์ทุกคนก็คือต้องคิดว่าคนอื่นเก่งช่างมัน เราก็เก่งเหมือนกัน เราต้องมั่นใจ เราต้องมุ่งมั่น เราต้องคิดว่า yeah ฉันเชื่อมั่นในตัวของฉัน มีความเชื่อมั่นในตัวหนึ่งของตัวเองอะ มันก็โอ้โฮมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ มันก็สามารถพาให้เราได้ไปได้ไกล รีคิดนะ ไม่ใช่ว่าแค่ในการทำเพลงอย่างเดียว ในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตทุกอย่างค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นเวทีกับศิลปินที่เราชื่นชอบจะขึ้นกับใคร
โอ้ หลายคน
ต้องมีแหละ
ขอสามคนได้ไหมคะ
<laughs> เอาโอเค
เอ่อ อ่า Rihanna นะคะ คนแรก คนที่สอง S Z A นะคะ แล้วก็คนที่สาม Frank Ocean ค่ะ สามคน ตัวพ่อตัวแม่รักมาก อยากได้มีโอกาสแบบว่าได้แบบเออทำเพลงด้วยกัน ถ้าขึ้นแสดงด้วยกันก็โอ้ชีวิตนี้คุ้มแล้ว จริง
แล้ว
ความคาดหวัง
ในอนาคตเรานี่อยากจะไปถึงไหนเนี่ย
ก็อยากจะไปให้แบบว่าถึงที่สุดถึงที่สุดเท่าที่แบบว่าชีวิตของรีจะไปได้อะค่ะ ก็คือก็แบบ เอ่อ เอ่อ แบบว่า อืม งานแกรมมี่ เอ่อ บี เอ็ม เอ อะไรอย่างงี้ Wireless Festival อะไร
ฝันอยากไปอยู่
คืออยากไปให้หมดค่ะ คือแบบว่าทำได้เท่าไหนก็คือจะไปให้ได้ที่สุดนะคะ
ขอขอให้ปีนี้ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานพวกนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
จะได้เจอพี่ๆในวงการ
Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คิดว่ามีอุปสรรคอะไรสำหรับคนเอเชียไหมที่จะก้าวไปไกลถึงขนาดนั้น
ไม่มีค่ะ รีรีคิดว่าไม่มีแล้ว
ต้องมั่นใจ
ถ้าเป็นสมัยนี้ ถ้าเป็นแบบว่าช่วงแบบสมัยก่อน ก่อนที่จะมี Social Media มันก็อาจจะยากนิดหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราแบบ เราก็อย่างสมมุติว่าเราเห็น K-pop ใช่ไหมคะ แบบว่า บี ที เอส
อือฮึ
Blackpink ที่เขาแบบว่ามีแบบแฟนเพลง worldwide แบบว่าเป็นแฟน แฟนเพลงที่แบบ อืม จริง ๆ แล้วเราคิดว่าตอนนี้มันไม่มี มันไม่มี เอ่อ
บาร์เบอรี่
ค่ะ
อะไรที่มันแบบว่าบใช่แล้ว
ไม่มี
มันไม่มีแล้ว ก็คือ มัน ถ้าเรามี plan เรามีการสนับสนุน แล้วก็การลงทุนที่ดี วีก็คิดว่าศิลปินบ้านเราก็ไปได้ไกลค่ะ
ถ้ามีคนให้นิยามตัวเองสั้นๆ
อา
เกี่ยวกับ Tsunari
เอ่
แนะนำ
อ ถ้าเป็นสามคำ
จะเป็นอังกฤษหรือไทยก็ได้อือหือ
อ่า โอเค I say Litty Litty cute sweet sexy <laughs> Yeah. <chuckles>
ดี
ค่ะ
ก็ฝากฝากช่องทางติดตามฝากผลงานให้หน่อยจ้ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ก็ อ่า ฝากผลงานทุก ๆ เพลงของวีนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปฟังได้นะคะใน Spotify ในยูทูบนะคะ แล้วก็ไปติดตาม Tsunari ได้นะคะ ทางทุก Social Media นะคะ สะกดว่า T S U N A R I นะคะ TikTok Instagram ได้หมดเลยจ้ะ
โอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยลืมเมื่อกี้
อ่าเดี๋ยวตัดเขาเพิ่มเพิ่มไม่ได้นะเดี๋ยวตัดเพิ่มไป
<chuckles>
เมื่อกี้พี่ดามาเซอร์ไพรส์รู้สึกยังไงบ้างเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าถ้าให้เล่าถึงแรก ๆ เลยคือวี วีเวลา เวลาร้องเพลงไทยประกวดก็ใช้เพลงพี่ดา Endorphine บ่อยมาก
อืมอื
แล้วก็เราก็ฟังเพลงเขา
มค่ะ
แล้วก็มองว่าเขาเป็นหนึ่งใน idol
ค่ะ
ที่เราแบบว่า เออ look up to ตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอแบบว่าเขามาเซอร์ไพรส์เรา แล้วแบบว่า เฮ้ย เราแบบปลื้มแบบ ว้าวดีใจ
แล้วเขาเขารู้ได้ยังไงว่าเราชอบเขาเราเคยติดต่อหรืออะไร
รัก อา เราเคย เราเคยส่ง ดี เอ็ม ไปหาเขา
อ้า
โอ้
ใช่ นี่เป็นสาย ดี เอ็ม ชอบดี
ว้าว
เอ็มดี
อ่า
เอ็ม ไปทั่วดี
อ่า
เอ็มดี เอ็ม ไปทั่ว <chuckles> เออ ส่ง ดี เอ็ม ไปหาพี่เขาแล้วแบบว่า เฮ้ย แบบ อืม you know you are you're my insp you're one of my inspiration แบบว่าเราแบบว่าโตมากับการฟังเพลงเขา แล้วแบบว่า เฮ้ย แบบขอบคุณมากที่แบบว่า you know you're just you and you're strong ยูแข็งแกร่ง ยูเป็นตัวเอง ยูเป็นผู้หญิง ยูเป็น independent อะ ใช่ก็
แล้วเพลงไหนที่เราเอามาร้องประจำ
เอ่อ
ที่ร้องบ่อยๆเพลงหากินเอาไปแข่งขัน
เพลงอะไร เอ่อร้องเพลงอะไรนะ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบ้กันแบบไหน
โอ
เพลงนั้นแหละค่ะ เพลงหากิน <chuckles>
น่ารักมาก
ค่ะ
มีโอกาสจะได้ร่วมงานกับพี่เขาไหมนะ
โอ้โฮ ก็อยากอยู่นะคะ ถ้าพี่เขาสนใจหนูก็ เออ หนูก็ไป
เคยเอ่ยยัง
ยังค่ะ หนูเกรงใจ หนูไม่กล้า หนูไม่กล้าขอ แต่ว่าเราจะมี เอ่อ การร่วม ร่วมงานกันในทางช่องของพี่ดา อ่า ในยูทูบที่มีชื่อว่า ดาออฟฟิศ แล้วก็จะมีการ collab กันเล็ก ๆ น้อย ๆ เป็น คัฟเวอร์และใช่
เมื่อไหร
อ่า เดือนหน้าค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าออกแล้วค่ะ ใช่
Thank you น่าจะพอละ
Thank you
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ